สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ning in Norway นะคะ วันนี้นะคะหนิงก็เอาดอกทิวลิปสวยๆมาฝากทุกคนค่ะ วันนี้นะคะมีหลายสีมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมาบอกความหมายของแต่ละสีด้วยนะคะทุกคนไปชมกันเลยค่ะ ดอกทิวลิปสีแดงนะคะ หมายถึงรักที่ไม่ปิดบัง รักที่ไม่ซ่อนเร้น เปิดเผยอย่างจริงใจ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญแด่คนรักของคุณ ดอกทิวลิปยังเป็นต้นไม้ตามหลักฮวงจุ้ยที่เหมาะแก่การปลูกในบ้าน เชื่อกันว่า ดอกทิวลิปสีแดง จะนำชื่อเสียงและเกียรติยศเข้ามาในชีวิตของเรา ดอกทิวลิปนะคะเป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ ออกดอกในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ในปัจจุบันมีการผสมพันธุ์ทิวลิปมากกว่า 100 ชนิดค่ะ เราจะเห็นทุ่งทิวลิปคุ้นตาตามหนังสือแหล่งท่องเที่ยว และกลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศฮอลแลนด์ ดอกทิวลิปนะคะมีต้นกำเนิดที่ประเทศตุรกีค่ะ เป็นดอกไม้ป่าขึ้นเองในธรรมชาติ สมัยโบราณเจ้าหน้าที่ตุรกีได้นำดอกทิวลิปมามอบให้กับทูตเวียนนา เพื่อไปปลูกยังประเทศออสเตรเลีย แต่มีคนสวนชาวฮอลแลนด์นำกลับมาปลูก และเพาะพันธุ์นะคะ ผสมพันธุ์ใหม่จนเกิดเป็นหลากหลายสีและหลากหลายพันธุ์ค่ะ ทิวลิปทุกสายพันธุ์นะคะ ไม่ชอบดินที่มีน้ำขังนะคะ การเตรียมปุ๋ยคอกหรือใบไม้กิ่งไม้หมักลงไปในดินจะช่วยให้ดินระบายน้ำได้ดีขึ้นค่ะ ช่วงเวลาการปลูกนะคะ ควรเป็นปลายฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ร่วง ขุดดินลึกประมาณ 10-15 เซนติเมตร ทิ้งช่วงห่างราว 8-13 เซนติเมตร เมื่อตัดดอกไปแล้วถ้าต้องการให้ดอกทิวลิปออกดอกในฤดูกาลต่อไปอีก ให้เติมปุ๋ยไนโตรเจนต่ำ เมื่อดอกที่บานคาต้นโรยแล้วให้ตัดส่วนที่เป็นดอกทิ้ง ปล่อยให้ต้นที่มีใบเหี่ยวเฉาไปเองค่ะ แล้วฤดูกาลต่อไปนะคะ ดอกทิวลิปก็จะโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ออกดอกอีกครั้งค่ะ และนี่ก็คือดอกทิวลิปสีชมพูค่ะทุกคน สีนี้สวยสดใสมากๆเลยค่ะ ดอกทิวลิปสีชมพูนะคะ หมายถึงความสดใส ความสุขสมหวัง ความรักที่ลึกซึ้ง และความคิดถึงค่ะ ทิวลิปเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รูปใบเล็ก เรียวยาว ปลายใบแหลม เส้นแขนงใบจะเป็นแนวขนานไปตามความยาวของใบ และเรียวรูปไปรวมกันที่บริเวณปลายใบ ใบแต่ละใบจะออกสลับทิศทางตรงกันข้าม ต้นต้นหนึ่งจะออกใบประมาณ 3-4 ใบ โดยปกติทิวลิปจะมีขนาดสูงระหว่าง 12-18 นิ้ว ดอกของทิวลิปก็เช่นเดียวกัน มีหลายแบบ หลายสี และหลายขนาด โดยปกติ ดอกทิวลิปจะเป็นดอกไม้รูปถ้วย ยามบานไม่บานแฉ่ง แต่จะบานเพียงแค่แย้มๆ กลีบออกให้รู้ว่าเป็นดอกทิวลิปที่บานแล้ว แต่อย่างบานแฉ่งก็มีบ้างนะคะ เช่นดอกทิวลิปที่ซ้อนกันหลายๆชั้นค่ะ นี่ก็คือลักษณะของดอกทิวลิปนะคะ และนี่ก็เป็นทิวลิปอีกสีหนึ่งนะคะทุกคน หนิงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสีอะไรดีนะคะ หนิงก็คิดว่าเขาคงจะเป็นสีส้มนะคะ ส้มแบบเข้มๆนะคะ ความหมายของดอกทิวลิปสีส้มนะคะ สีส้มของดอกทิวลิปนั้นคือ สื่อถึงความอบอุ่น ความสุข ความงดงาม และความมีเสน่ห์ ความหมายของดอกทิวลิปเชิงสัญลักษณ์นะคะ ดอกทิวลิปคือสัญลักษณ์ของความรักและความโรแมนติก และมีความหมายถึงความรักที่สมบูรณ์แบบ ความอุดมสมบูรณ์ ความหลงใหล ความซื่อสัตย์ การขอโทษ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ และวันครบรอบค่ะ ฉะนั้นนะคะ ดอกทิวลิปจึงมีความหมายของแต่ละสีนะคะหนิงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย